เดินทางมาร่วมทำบุญตักบาตรยามมื้อเช้าครับ มื้อหงายพาข้าว แจกข้าวถึงยายจอมศรีครับ มื้อก่อนก็เอาไป อ่าเผาอยู่เมรุอ่าบ้านส้มป่อยนะครับ อ่ามื้อนี้มาก็เก็บดูกเก็บเดี่ยวเพิ่นแล้วก็ อ่า มีพระสงฆ์องค์เขาเจ้ามา สวดแล้วก็สิ แจกข้าวนำทำบุญแจกข้าว ภาษาแบบบ้านเรานะ ทำผู้ทำบุญแจกข้าวถึงผู้วายชนม์ครับ ตอนนี้กำลัง อ่า ทำการสวดมนต์ไหว้พระอยู่ครับ ครับ เป็นพิธีการทางสงฆ์ครับพี่น้อง เป็นพิธีการทางสงฆ์
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ร่วมกัน
นะโมตัสิสะภะคะวะโต
ก่อนส ตักบาตรยามมื้อเช้าครับ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ครับ สวดแล้วก็สิ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
รอตักบาตรตักโคกันนะครับพี่น้อง
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ญาติพี่น้องรออยู่ทางนอกก็หลายอยู่ ครับ
อานุทันตังเม
มาก็มาใส่บาตรใส่โพกนำกันครับพี่น้อง
ตังปุเส ก วิตินาสิตวาโมเนนโท
เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้ยายจอมศรี
ตันเต
ไปสู่สวงสวรรค์นะครับ
สัสสะ ภวตุเต ชยมังคลานิโอเจนตคังคมติหันทสุธาลุนันตังอาวันติโยสนะปะทังคุลิมานาวันตังอินเทติสังขตมโนจิตวาโมเนนโทตันเตสัสสะภวตุเตชยมังคลานิการตะวันนาการธรรมุทาลังอิวะคัปปินิยาเจนยายทุตวจนังชนะกายมัสเสสันเตนะโสมวิตินาสิตวะโมเนนโทตันเตสัสสะภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัญจกวะทะเกตุงวาทาวิโรปิลมานังอติอันทโพตังปัญญาปะเทมะชนิโตสิตวาโมเนนโทตันเตสัสสะภวตุเตชยมังคลานินันโทปะรันทพุสขังวิโพธัมมหิติปุณเนนะเตระพุสเกนะธรรมปยันโต
แขกมาร่วมงานก็ หลายพอสมควรครับ
อินทุปเทสวิธินาสิตวะมุนินโทตันเตสัสสะภวตุเต ชยมังคลานิทุกขาหติติภุสเกนะสุธาทาทังธัมมังยิสุนทิสุทินิทิภกาทิกานังญาณาคเทนะวิธินาสิตวะมุนินโทตันเตสัสสะภวตุเตชยมังคลานิเอตัมปิโพธสยมังคลาอันคาทานายโยวังจโนทินาทิเนสรเตมตันเทหิตวานาเนกวิวิธานิจุปันตวานิโมขังสุขังนาทิกัมเมยนาโล สาปัญโยมหากรุณิโกนาโทหิตายาสังฆปานินังโพเลตวังปารามิสัมมาปันโตสัมโพธิโมตมังเอเตนะสัจวัตเสนะโหตุเตมชยมังคลังชยันโตโพธิยามโมเลสังกยานังนันทิวัฒโนเทวังตวังวิจโยโหหิสยาสุสยมังคะเลอปรังทิตาปันลังเกสีเสปทวิโภคะเลอภิเส เกสาภพุทธานังปะคะปันโต สุมังคารังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยนทังพระมจาริสุปะทังกินังกายกัมมังวาจากัมมังปะทังกินังปะทังกินังมโนกัมมังปะเนธิเต ปะทังกินังปะทังกินังนิกันตวาลละพันตาเท ปะทังกิเน สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆา นุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังตินังรัตนานังอนุภาเวนะจตุราสีติสหัสสธรรมขันธานุภาเวนะปิจการตยานุภาเวนะสินสาวกัมนุภาเวนะสัพเพเตโรคาสัมเพเตพยาสัมเพเต อันตรายาสัมเพเตอุปันทวาสัมเพเตทุนนิมิตาสัมเพเตอวมังคลาวินาสันตุอายุวัฏโกธนวันทโกสิริวันทโกยสวัฏโกพลวันทโกวันนวันทโกสุขวันทโกโหตุสัมปทานทุกขโลกขยาเวราโสกาสันตุจุปันทวาอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุจเตสันสาสยสิทธิทานังลาภังโสติภคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุติจยะสวันสัตวันสาจะอายุจะสิวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคารังรัก ตุสัพพเทวตาสัมภพุทธานุภาเวนัสทาโสทิภวันตุเตภวันตุสัพพมังคารังรักขันตุสัมภเทวตาสัมภธรรมานุภาเวนัสทาโสทิภวันตุเตภวตุสัมภมังคารังรักขันตุสัมภเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทาโสทิภวันตุเต
โอ้หมดกินมากครับไผเฮ้ย ผู้เดียวหัว เอาไปเข้า
แล้วหรอวะดิ แล้วหรอวะ
เท ภวัตวันตรายโย สุขี ที ฆายุโกภวะ ภิวัฒ สี ลิสเนจังวุธาปจายโน จัตตารโอ ธรรมาวันทันติอายุวันโน สุขัง อา ลังอาทาสิเมอากาสิเม กะเลอปราชิตบัลลังเกสีเสปทวิโภ ปะเล อภิเสเกสัมภพุทธานังอาคัปปะโต ปะโมทติสุนังคตังสุมังคารังสุปปะตังสุ ทิตังสุขโน
เดี๋ยวเทื่อเดียวเพิ่น
สุโห วาจากัมมังปะทังกินังปะทังกินังมโนกัมมังปะนิทิเตปะทังกินาปะทังกินานิกันตวาลละมันตันเท อาทักขิเน
ทางพุ่นบ่ ทางพุ่นบ่
ตอนนี้
ทางพุ่นเนี่ยอาจารย์
มันก็ถึงเวลาแล้วถวายผ้าล่าเลิก ฝูงหมู่พระสังฆเจ้าก็จะกลับเข้าสู่อารามแล้วต่อไป ก็เนื่องจากว่าคุณยายจอมศรีโพธิ์ไทรนะครับ เออเพิ่นได้เสียชีวิตไปแต่ว่าที่นั่นก็วันที่สามสิบถึงนั่น แล้วก็ทาง เจ้าภาพเพิ่น ได้เก็บศพนี่ไว้เพื่อว่าเพ่นกุศลครับ หลายมื้อหลายวันก็พอสมควร หลายมื้อหลายวันครับ แล้วก็หลังจากว่าฌาปนกิจศพแล้ว ก็ได้ตั้ง กองบุญ เลี้ยงกระดูกหลัง เพราะว่า มื้อนี้เป็นมื้อหงายพระเขาภายในการทำบุญทำกุศลต่างๆและก็ขอขอบคุณ พี่น้องเฒ่าแก่ ลูกหลาน พ่อทั้งแม่ครัวครัวหมอทุกทุกคนนะ
อ่ารู้สึกยังไงครับคุณแจ็ค
ได้พากันอดตารับพับตานอน
หลังจากได้รับน้ำมนต์แล้วก็ตอนนี้
มาซอยเหลือ
ได้ถูกน้ำมนต์นี่รู้สึกจั่งใดครับ
เรื่องการงาน
แข็งแข็ง
<laughs>
เก่าเลยครับ
ผมได้มาเห็น
รับน้ำมนต์กันทั่วหน้าทั่วตาครับ ญาติพี่น้องที่มาร่วมการร่วมงาน บุญแจกข้าวหายายจอมศรีครับ รับน้ำมนต์ จากครูบาอาจารย์เพิ่นครับ หลังจากนี้ก็สิเป็นการนั่น ฉันข้าวฉันน้ำแล้วก็ถวาย อ่า กองบุญครับกองทานให้พระสงฆ์องค์เจ้าครับ ทำการ
กำลังแล้วการแล้วงานนะครับ
เก็บ อ่า
ญาติพี่น้องก็
กองบุญครับกองบุญแยกเป็นส่วนเป็นส่วนแล้วก็ไปไปไป
เก็บกองบุญครับ แล้วการแล้วงานแล้ว
อ่า
เก็บกองบุญ
เอาไปให้วัดคือเก่าครับพี่น้องเพิ่นมาจักองค์จักองค์ก็มัดให้เพิ่น เป็นชิ้นเป็นส่วนเพิ่นแบ่งกันครับพี่น้อง ครับ กองบุญเข้าวัดเข้าวาครับ เด้เป็นตา กำลังเก็บต้มเก็บเตียง กันเตียงเตียงเตียง แล้วการยังงานนะครับวันนี้ ร้านซอยเก็บเตียง เก็บเตียง